สวัสดีค่ะเลย
สวัสดีค่ะวันนี้นะเราจะมาเล่นสระน้ำนะคะ ได้ยัง
พูดด้วยดิ
เดี๋ยวเราลงกันเลยนะคะเพราะว่าเราเจ็บ
โอเค เย็นไหม แล้วน้องอะน้องลงได้ไหม อ่ะน้องลงน้องลง
ตอนนี้นะคะตอนนี้ค่ะน้ำเย็นมากเลยนะคะ นั่งได้ไหม
<laughs> ได้สิ <laughs> เป็นไงพี่เป็นไรบ้างเป็นยังไงบ้างโอเคปะ
โอ้โห เย็นสบาย
<laughs> อันนานะเป็นไงบ้างนาเย็นไหม
เย็น
เย็นมากไหมอ่ะ
มาก
อันนาว่ายน้ำได้เปล่า
เย็นเย็น
เอ้ยนานั่งเลยนานั่งเลย <laughs> เก่งเลย
นั่งเลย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 
ให้ผมเปียกเลยได้ไหม
ได้เดี๋ยวสับ เห็นไหมพี่ดำน้ำไหม
เล็กนั่งเล็กนั่งเลยเล็กนั่ง เล็กนั่งเลย มันกันเย็นนะเล็กนะ เป็นไงเป็นไงนั่งเลยเล็กนั่งเลย ไปกินกับ สอง น้ำเย็น
ไอ้ยายนะสนุกไหมนะ พี่ล่างแล้วพี่ล่างแล้วข้างล่างพื้นมันนุ่มป่ะหรือว่าพื้นมันแข็ง
นุ่ม
จริงเหรอ
จริง
มันเป็นปุ่มๆเหรอคะ
เฮ้ย
ไอ้ยายเล่นเลยตาเสือดูไหนเล่นเล่นตาเสือดูเลยเล่นตาเสือดูเลย ดู
ดูแค่ละ
หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อน
นู่นนู่นนู่น ให้พี่ลาพี่ลาฝากพี่ลามา ฝากพี่สาวมา
เฮ้ยคนมันจะลง
อย่า อย่า
มาก่อนตัวนั้นนี่
คุณตะวันตัว ตัวตัว จะเรียกมันไป ตั้งเราเครื่องเรา
ต้องมัดผมต้องมัดผม
นั่นแหละเขาดำน้ำ